สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มรหัส เออเจ็ดร้อยห้าสิบสามนะครับผม รหัสที่มีโยรุนะครับผม วันนี้พี่จะมาสุ่มนะ นี่นะครับผม ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์และกดตามพี่นะครับผม ต้องขอบคุณมากเลยครับ นี่นะครับผม พี่ก็ได้ทำการใส่ข้อมูลลงไปทุกอย่างแล้วนะครับผม เสียงพี่จะแหบๆนิดนึงนะครับผมพี่ต้องขอโทษนะครับ พี่ได้ทำการใส่ข้อมูลลงไปหมดแล้วนะครับผม นี่สตาร์ทกันเลยครับ มาแล้วทุกคน โอ้ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม อยากได้เพราะรหัสโดนเบนครับ ถ้าได้ผมจะขอบคุณมากครับ ไปทางหาน้องเขากันเลยทุกคน เดี๋ยว อันนึงครับ ไปกันเลยครับผม นี่นะครับผม พี่ก็ได้ทำการทักหาน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมารอให้น้องเขาตอบกันเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะตอบไปตอนที่น้องเขาตอบแล้วนะครับผม ไปเลยครับผม ผมไปทำการรอมาหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ นี่นะครับผม น้องเขายังไม่ตอบพี่ทีนะครับผม งั้นพี่ไปสุ่มคนใหม่กันเลยครับ ไปเลยครับผม นี่นะครับผมพี่ก็ได้ใส่ข้อมูลทุกอย่าง ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วนะครับ เนี่ยผม ชึบ โอ้ ความเพิ่มเข้ามาเป็นร้อยยี่สิบสี่คนแล้วครับ ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะผมต้องกดไลค์กดแชร์กดตามพี่นะครับผมกดตามกันเลยครับ ช่วยผมจะได้ใคร อยากได้ครับ อยากได้โยรุกับผมมังกรเฟซบุ๊ก ฟูมิโอกะคิยุครับผม ลิงก์นะครับถ้าหาไม่เจอ ครับผม พี่ครับ ไปทำการทักหาน้องเขากันเลยครับผม ไปกันครับ นี่นะครับผมพี่ก็ทำการทักหาน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้น้องเขาเป็นเพื่อนกับพี่ในเฟซอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ พี่ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะผมที่กดไลค์กดแชร์ตามให้พี่นะครับผมขอบคุณมากเลยครับผม ก็พี่ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม โอเคครับต่อไปตั้งที่น้องเขาตอบกันเลยครับผม ไปเลยครับ นี่นะครับผมน้องเขาได้ทำการตอบพี่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับแต่ว่าพี่เดียวครับผมมาแล้วพี่ชายครับผมทำอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่ให้น้องเขากันเลยนะครับผม นี่นะครับผม พี่ก็ได้ทำการส่งรหัสให้น้องเขาที่เรียบร้อยนะครับผมเรามาบอกตอนที่พี่กินข้าวเสร็จก็ได้ครับครับผมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาต เบอร์รหัสไว้นะครับผมไม่ต้องขอโทษนะครับ ครับผม วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากเลยนะผมที่กดไลค์กดแชร์และกดตามให้พี่นะผมพี่ขอบคุณมากครับผมบายครับ